สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแนนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องคำสันธาน ความหมายของคำสันธานนะคะ คือคำที่ใช้เชื่อมคำหรือข้อความนะคะ ให้ติดต่อเป็นเรื่องเดียวกัน ประโยคจะมีความกระชับและสละสลวยขึ้น ชนิดของคำสันธาน แบ่งออกเป็น 4 ชนิดด้วยกันนะคะ 1. คำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกัน ได้แก่คำว่า และ ทั้งและ ทั้งก็ ครั้นก็ ครั้นจึง ก็ดี เมื่อก็ว่า พอแล้ว ตัวอย่างเช่น ทั้งพ่อและแม่ของผมเป็นคนใต้ น้องกับพี่ไปโรงเรียน พอทำการบ้านเสร็จแล้วฉันก็นอน พอฝนหยุดตกกบเขียดก็ร้องส่งเสียงระงม 2นะคะก็คือคำสันธานที่เชื่อมความขัดแย้งกัน ได้แก่คำว่า แต่ แต่ว่า กว่าก็ ถึงก็ ตัวอย่างเช่น ผมต้องพูดกับเขาแต่เขาไม่ยอมพูดกับผม กว่าเราจะเรียนจบเพื่อนๆก็ทำงานหมดแล้ว ถึงเขาจะยากจนแต่เขาก็มีความสุข เขาวิ่งเร็วมากแต่ว่าไม่เหนื่อยเลย 3นะคะก็คือคำสันธานที่เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่คำว่า หรือ หรือไม่ ไม่ก็ หรือไม่ก็ ไม่เช่นนั้น มิฉะนั้นก็ เรามาดูตัวอย่างกันเลย นักเรียนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทย เธอคงไปซื้อของหรือไม่ก็ไปดูหนัง เพราะเขาขยันอ่านหนังสือ เขาจึงสอบผ่าน เขาเกียจคร้านจึงสอบตก 4 นะคะคำสันธานที่เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผล ได้แก่คำว่า เพราะ เพราะว่า ฉะนั้นจึง ดังนั้น เหตุเพราะ เหตุว่า เพราะฉะนั้นจึง ตัวอย่างเช่น นักเรียนมาโรงเรียนสายเพราะฝนตกหนัก เธอจะไปกับผมหรือเธอจะไปกับเขา คุณต้องเข้าห้องสอบก่อนเวลา 9.00 น.มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ในการสอบ หน้าที่ของคำสันธานนะคะ 1 ก็คือเชื่อมคำกับคำ เช่น คำว่าผักกาดนะคะ จะเชื่อมด้วยคำว่าและ กับคำว่าหัวหอมนั่นเอง ต่อไป 2 นะคะ เชื่อมข้อความกับข้อความ เพราะฉะนั้น จะเชื่อมข้อความการส่งเสียงดังในห้องสมุดเป็นการกระทำที่ไม่ดี รบกวนผู้อื่น จะเชื่อมกับจึงต้องมีกฎห้ามส่งเสียงดังติดประกาศไว้ 3. เชื่อมประโยคกับประโยค พี่เป็นคนขยัน กับน้องเกียจคร้านมาก